สถาบันประเสริฐสง่า วิทยาลัยครูอุดรธานีเกลิกเกรียงไกล ก้องเกียรติกังวานสถานประสิทธิ์มุ่งผลิตครูไทย นำชาติไทยปรากฏทั่วแคว้นแดนดิน จิตหาญแม้ใครรานรุกถิ่น มิยอมให้หมิ่นเกียรติครูจะสู้สุดใจ ผดุงนามวิทยาลัยครูอุดรมีชัย ในพระไทยเป็นเอกปกป้องประชา ปลิวพัดสะบัดโบยโบกลอยฟ้า เขียวเหลืองเชิดชูพาสมยาประเทืองปรากฏฟุ้งเฟื่องประจักษ์เขตแคว้นแดนไกลสู่สถิตวิทยาลัยคู่ขวัญใจเรา สดสีรักภักดีทุกเหล่า สามัคคีร่วมแรงเราเฝ้าไฟสุขสันต์ อยู่พร้อมรักรักทำรงนามเถิดอนันต์ เราช่วยกันนำชาติไทยก้องเกียรติเอ่ย ปลิวพัดสะบัดโบยโบกลอยฟ้า เขียวเหลืองเชิดชูพาสมยาประเทืองปรากฏฟุ้งเฟื่องประจักษ์เขตแคว้นแดนไกลสู่สถิตวิทยาลัยคู่ขวัญใจเรา สดสีรักภักดีทุกเหล่า สามัคคีร่วมแรงเราเฝ้าไฟสุขสันต์ อยู่พร้อมรักรักทำรงนามเถิดอนันต์ เราช่วยกันนำชาติไทยก้องเกียรติเอ่ย
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก ชิดชืด
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจลูเปนัตตนาติกะนิเคจินทาลิเควิมานิขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ณที่แห่งนี้ จากแม่น้ำแม่น้ำโขง พญานาค ยี่สิบตัวสักขีมัน ขอให้มาเป็นสักขีพยานมื้อนี้เพื่อนของเฮา ท่านลุง งามวงกับท่านนางสาว นางสาวคำแพงสำลีลอยเป็นเฒ่าแก่สวนอย่างเฒ่าแก่อย่างมันบิสโตนจากบ้านนนวลสูงเป็นผู้มีกิจการร้อยล้าน ผมไปสืบมาแล้ว จงมาเป็นสักขีพยานในมือนี้หมู่พวกเพื่อนฝูงพี่และน้องสิผูกแขนให้ ในขณะที่ผูกแขนนี่ก็สิให้ ให้ให้ท่าน ท่านแก้วมาก่อน ท่านแก้วพอพระผู้อาวุโสทั้งมาจากบึงกาฬมาผูกแขนมา มาก่อนพี่สุมิตรยังเป็นร่องนะ ว่าเราได้สักเทเทวดามากเลยพญานาคมาอยู่นี่ยี่สิบโตเป็นสักขีพยานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณนี้มาหมดแล้วเดี๋ยวนี้อย่าปากเฮ็ดอีหลีอย่าเฮ็ดเลียน ให้อยู่กันไม่ถือไม่เท่า ไม่เท่ายอดท่องกระบองยอดเพชรให้หักแพงกันประวัติของเจ้าบ่าวลืมโอ้ยขอโทษเด้อประวัติของเจ้าบ่าว จะฟ้าหมอให้กูอ่านประวัติเจ้าบ่าวเขาจะว่าเขาเห็นนั่นก็เป็น ซื้อบรรลุงงามวง
เป็นคนใส่ระบาดเอา
เจ้าเจ้า ไปอ่านประวัติบ่ได้ อายุหกสิบปี หกสิบเอ็ด ปัจจุปัจจุบันเกษียณอายุราชการแล้ว เกิดอยู่โนนสังอยู่บ้านหินซิว พ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว โอ้ พ่อแม่นั่งหมดฮะ มึงเขียนให้กูไหน เขียนให้กูมั่วๆเมียน่ะตายหมดแล้ว มีเมียทั้งหมดสี่คนตายหมดแล้ว อย่าหัวท่านผู้มีเกียรติ อย่าหัวให้เว้าอีหลีมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อละ ประวัติเจ้าบ่าวเอาแค่นี้ละมีลูกอยู่หาคน ทำงานหมดแล้ว ประวัติของผู้ยิ่ง นางสาวคำแพงสำลีลอย เดี๋ยวนี้อายุสิบเก้าปี เคยแต่งงานมาครั้งหนึ่งสามีตายทิ้งมรดกไว้ให้ประมาณ ยี่สิบล้านหรือร้อยล้านนี่แหละมีบ้านอยู่บ้านโน้นสูงพอได้ เออแต่ว่าลุงเดี๋ยวนี้ตกถังข้าวสาร เป็น เป็นเศรษฐีของเฮาโดยปริยาย เที่ยวนาอาจจะไม่ได้ออกเงินจักคน ขอเสียงตบมือนะ เก้คำแพงสำลีร้อยสิเป็นผู้ออกให้เหมิด ผมไปถามเบิ่งแล้วธุรกิจร้อยล้านอีหลีมีอีหยังทุกอย่างเอาข้อข่าวๆนี่เดี๋ยวผมสิลงไล่ให้เบิ่งดอกที่ไหนเอาเถ่าแก่มาจากบึงกาฬผูกแขนให้ ผูกทั้งสองคนเด้อให้พอดพร้อม ชุดเลยเนี่ย เอาม่วงเราจีบ่ฟังที่สุกคนเอา
ดี หีกวดเขา อย่าลืมบัตรเด้าเด้อหมูเด้อ
กระเสียงตบมือใส่ตัวที่ว่าเห็นหยังหัวน่ะ ให้กวดหนี หีเงินกวดมา อย่าลืมบัตรเดาเด้อหมูเด้อ